สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแปมละพร Official ค่ะป๊าดมาเล่าให้คุณยาฟังค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้
ฟังลำเพลิน เอาว่า เอาว่าว่าหน่อยๆก็ได้บ่ต้องบ่ต้องว่าเออบ่ต้องว่ายาวปานนี้คันยากได้
เอาสามข้อก่อนที่เอาสามข้อก่อน สามข้อสี่ข้อ
ว่าหน่อยๆเอาที่ เอาว่า
<laughs>
มันเป็นจั่งใดมันสิว่ายากอยู่ติ
มันบ่ไปเห็นบ่มันบ่ไปเห็นบ่
บ่ได้ยากมันบ่ได้ยากเด้อยู่ที่ว่า
เอาค่อยหัดเอา พันขาก่อนก็ได้จั่งซี้
ความพยายามความพยายามเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ เฮาคันเฮาฝึกเฮาหัดไป ความพยายามมันต้องได้
สวัสดีค่ะ
เอาได้เสร็จใส่เสื้อไว้แล้วค่
เออ
เออมันต้องได้
ะ
มันต้องได้มันต้องได้มันต้องได้
พรีเซนเตอร์ แม่สวัสดีค่ะ
เอาอัน อันน้องหยังก่อน
ป๋อมแป๋มค่ะ
น้องป๋อมแป๋มมาว่าให้ย่าฟังดู
พี่ปอมแปม น่าจะเฮ็ดได้แล้ว
มานี่มานี่มาย่าว่าให้ย่าฟังเดี๋ยวคันสมมุติว่าได้ก็คือสอนน้องสอนหยังไปเพื่อ
โอเคครับคลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้องขอบคุณครับกับ
ว่าได้บ่
เอ็ม ซี พี
เช็คเช็ค
เอา
ลาพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
เบอร์ ติดตามที่ไหนนะ
เชิญมานั่งฟังลำเพอเอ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 อ
เสียงใหญ่ๆเสียงแบบเป็นตะลูกข้อว่าขึ้น
เออเออเออ
แต่มันยังฝึกอ่ะหลวงพ่อยังบ่เรียน
แม่มันยังบ่ลื่น
ยังบ่เรียนหลวงพ่อบ่เรียน
เออ
มันต้องเออเออเออ
คือคือคือจังหวะบ่ทันได้ทำนองบ่ทันได้เอาเอาที่ว่า
ฟังคุณยาคุณยาซะไปแล้ว
ฮะ
เอาไหม
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ
โอ้
มาเตยสะเดิดกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนานฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบาน มาเตยสะเดิดสืบสานตำนาน เปิดผ้าม่านกังนำกันดังดังละพอจะเปิดผ้าม่านกังเชิญมานั่งฟังลำเพลิน
เออ
ใส่กระโปรงนอเขินเขินมาเสินกันอยู่ริมหานฟ้อนเสินกันอยู่เทิงหาน
เนี่ย
มันจังสุดสาว
เออคอยสุดสาวดิเล่นบ่สุดสาวมัน
อืม อืม
ฟังจังได๋ล่ะ
มันเป็นคำคลุมเครือ
พอกระเทือนพอจะได้พอกระเทือน
มันเป็นคลุมเครือคลุมเครือเราเฮาฟังมันสิ
เออ ต้องให้มันสุดสาว
มันสิบ่ม่วน
ต้องเล่นให้มันสุดสาวมันค่อยม่วนเอาว่าลูกว่า
เออ เอาว่าไหมลูกว่าไหม
คือเฮ็ดพอกระเทือน
หนูเฮ็ดบ่เป็นค่ะ
เฮ็ดพอกระเทือน
โอ้ก็ยังว่าหัดเนาะ
เฮ้หัดหัด
หัดแม่ลูกมันดีแล้วเด้มิ
มันไปบ่เป็นแม่
มันดีแล้วเด้สิมุมีผู้มา
เอาเดี๋ยวค่อยหัดทีละ
มันสิอยู่นี่ล่ะนี่แต่มันบ่ทันได้ไหล
สอน
เอ มันสิค่อยหัดไปทีละข้อเออค่อยหัดเล่นไป
มันดีแล้วเด้สิมีผู้มาสอนนี่
ยกมือเดียวก็ว่าได้
เอ๊ะ
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเนี่ยย่าไม่ได้สอนให้นะ
บ่แล้วเนาะ
ไม่ได้หัดไม่ได้ฝึกให้นะจะบอกให้นะ
อืม อืม
อ่าไม่มีโอกาส ถ้ามีโอกาสเราก็รีบรีบเอาเลยจ้ะ คันอีหลาว่าได้นี่คนสิสะอ่อนแห้งอีหลี คนสิสะอ่อนค่ะ อันที่ว่าเอื้อนนี่ไผก็ว่าได้เอื้อน
แม่น
อันนี้มันเป็นลูกข้อไหมลูก เอาไหม เอาไหมเริ่มต้นไหมเลย
เอาเริ่มต้นไหมอ๋อตั้งใจ
เริ่มต้นไหมตั้งใจเฮ็ด
ได้จักข้อสองข้อก็ยังดีเอ้า
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ มาเตยสะเดิดกันดีไหม
อย่าให้มันออกดังนะ
แฟนแฟนหญิงชายมาสายนา
ส่วนมากร้องสิออกจมูก
ฟ้อนกันเป็นกลุ่ม
ว่า
อืม
มาตุ้มมารุม ด้วยใจเบิกบาน มาเตยสะเดิดสืบสานตำนาน เปิดผ้าม่านกลาง
กัง
นำกัน
กันเออ
ดังดัง ละพอแต่เปิดผ้าม่านกลาง เชิญมานั่งฟังลำเพลินละ
เออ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 
เป็น
เออเออเออ
มันต้องหัดมันต้องหัดบ่มีผู้ใดเป็นมาแต่ได้ท้องดอก
เออมันต้องหัด อันนี้อ่ะ
ต้องฝึกต้องหัด
ได้ทีละข้อ
คือนี่
พี่ป๋อมแป๋มได้ทีละข้อ
เพิ่งจะได้ท่องเพิ่งจะได้ท่องนี่ เพิ่งยังบ่ทันได้หัดจักเที่ยเด้
สุเทียบ่มีผู้หัดให้แม่นบ่
ยังบ่ทันบ่ทันหัดบ่ทันหัด
อีหลาบ่ทันได้หัดจักเที่ยแม่นบ่ลูก
แม่ติ๋มให้แม่ติ๋มให้เครื่องเพลงค่ะ
แม่ติ๋มแล้วได้หัดอันใดอันอันเปิดปากกังนี่บ่หรือว่าเป็นกลอนลำ
ค่ะแต่ว่าเป็นเป็นแบบที่หนูร้องค่ะ
อ๋อเป็นเอื้อนซื่อๆ
เป็นเอื้อน
เอื้อนซื่อๆบ่
ของเอื้อนของ
บ่ได้ว่าลูกพ่อแม่นบ่
เอื้อนของอันก่อนลำของอันของอันของอยู่เสียงอีสานไหม
ที่สาวติ๋มยิ้มบ่บานนั่นบ่
บ่บ่ของอยู่เสียงอีสานนี่ ชื่อว่าไง
มันสิอยู่นี่ล่ะ เนี่ย
แม่
เอ๊ะ
เออมันสิอยู่
ค่ะมันไปบ่เป็นนะคะ
มันสิอยู่ไส
มันสิอยู่คอนี่แหละ แต่ว่ามันนำเงินไปได้ทีละสอง
ค่อย
ฮอดสามก็คือไหลอะ
มื้อนี้มื้อนี้ได้สองมื้อมาเอาอีกเป็นสามมื้อมาอีกเป็นสี่
เออ มื้อนี้ได้ข้อหนึ่งมื้อรุ่นได้สองข้อสามข้อก็ว่าไปตัว
เอ๊ะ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 
แม่น
แม่นบ่
มันได้ค่อยเปลี่ยนมันได้ไปเรื่อยๆ
เอ๊ะเอ๊ะ มันสิอยู่นี่
เชิญมานั่งฟังลำเพลิน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ย มันต้องหัดเฮ็ดเนี่ยลูกคอนี่ลูกคอนี่มันสิอยู่ในนี่ลูกคอนี่
ค่อยๆว่าไป
ค่อยว่าไปมันเป็นมันสิเป็นบ่มีผู้เป็นมาแต่ในท้องดอกลูกต้องหัดเอา
ทีละมื้อ
คันสมมุติว่า คันเอื้อนนี่มันก็เป็นว่าง่ายๆอันนี้เฮาบ่ว่าเอื้อนเฮาสิว่าเป็น
คันเอื้อนม่วนมันก็ม่วนอยู่ดอกคันเอื้อนบ่ม่วนมันก็ไหลเด้
มันก็สิเป็นไหลลัวไหลลวงไปแม่นบ่
แม่นคันเอื้อนบ่ม่วนมันไหล
เออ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 ผู้ลางคนก็ไหลลัวไหลลวงไปหลายโพด
เออ เอาลูกพ่อเอาที่อีกลองเบิ่ง
ค่ะ
ค่อยๆซ้อมกันไป
เอ๊ะ เอ๊ะ
ค่อยว่าค่อยซ้อมกันไปเอาลองว่า
เอ๊ะเอ๊ะ
ค่ะ
ดูเด้อ
ลองอีกเทื่อหนึ่งบ่ค่ะ
เออลองว่า
เอาหลายๆเที่ยพุ่นล่ะสิบเที่ยซาว
พูดหลายๆเที่ยลูก
ละพ่อเลยละพ่อ
เที่ยพุ่น
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกลาง
คุมเสียงเจ้าของให้มันได้
เชิญมานั่งฟังลำเพลิน อันเฮ็ดบ่ ไปบ่เป็นแหมค่ะ เออ
เออ บ่บ่หมายถึงว่าคอยังบ่ทันเดียว
เออ
คอยังคอยังนั่นอยู่ คอยังฝืดอยู่ <coughs> คอยังฝืด
อันนี้ก็เสียงดีเดะเนี่ยเสียงดี
อืม
แต่ว่าหั้นว่าบ่ทันเป็น
แต่ว่าว่าบ่ได้เป็น
ว่าบ่ทันเป็นยังบ่ทันเป็น
คือกัน
เออนางฟังน้ำเพอเอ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 อ
ทำนองอยู่
มานั่งฟังลำเพลิน
ฮัดเอ้อจนว่าอั่นละเมอพู้นล่ะไป
เอิ้น
ยำไข่
มาเตือนกัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อยู่เทิง
อ๋อหนูยังเอากินเลยแม่กินแล้ว
ก่อนเตือนกัน
พยายามเข้าหาตัว
ฟังลำเพลิน มันจะเป็น มันจะเป็นเอง มันอยู่ในคอเนี่ย
มันก็ยัง
มันอยู่ตรงนี้แต่มันไม่ไปของหนูอะ
ฟังลำเพลิน จะเอ่ยไปทางไหนก็เด็ดตัว ฟังลำเพลิน
เอ๊ะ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  เขย่าคอไหมลูก มันเป็นเขย่าคอ
เนี่ย
เอ๊ะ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 
ไม่ต้องเอ่ยก็ได้เออหัดเออก็ได้
อืม
อืม
ต้องเป็นแหม
อืมเดี๋ยวไปเลย
มันต้องเป็น
อืม
อืม
คันเจ้าของตั้งใจว่าเนี่ย
เพราะตอนนี้ยัง
กูสิว่าให้มันได้เนี่ย มันต้องได้เนี่ย
ว่าให้ได้ก็ต้องหัดเออก่อน
เออ อยู่ซื่อๆอย่าไปนั่งอยู่ซื่อๆเนี่ยเจ้าของเนี่ย
อืมนั่น นั่งอยู่ก็ว่าไปว่าเดี๋ยวนี้ อย่าไปนั่งซื่อ
คิดพ้อว่าเอ้ยเพิ่นว่าให้ฟังนี่มันคือม่วนแท้เฮ็ดจั่งใดน้อกูสิหัดว่ามันกันนะว่าซั้น
ๆว่าออกมา คนว่าสินั่ง เปล่าขวดนึง จิ้มตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ก็
เออ ต้องได้อีหล่าต้องได้
อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่
เออ
ว่า
คิดแล้ว คิดแล้วก็ว่า ว่าไปนำหัดไปนำมันต้องเป็นแหมลูก
ถ้าเล่นโทรศัพท์บ่ได้เดะ
อืม มีโอกาสแล้วเราต้องฟ้าวเฮ็ดเอาฟ้าวร้องฟ้าวว่าฟ้าวเรียนเอา
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ